สวัสดีครับแฟนๆช่องทีเด็ดมวยหูนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็นะครับเป็นวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็มีมวยให้ชมกันสามรอบด้วยกันนะครับรอบแรกนี่ก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมวยเด็กนะครับแล้วก็รอบสองนะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับก็ไม่ค่อยมีคนไปนะเซียนไม่ได้ไปแล้วก็รอบสุดท้ายก็สองทุ่มครึ่งถ่ายทางทอดสดทางช่องเจ็ดสีนะครับวันลุมพินี eighty six นะครับเว้ยก็จัดคมเพชรเจอชาติพยัคฆ์คู่รองเพชรลำพูนกับเหนือเพชรนะครับมวยคู่นี้นะครับอ่าคู่เอกนะคู่แล้วไม่แคล้วกันสมัยก่อนไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากนะครับฝากแฟนๆหมัดมวยช่องทีเด็ดมวยหูเนี่ยนะครับช่วยกดกระดิ่งถูกใจไว้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ร่วมกันเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านทีมงาน Back of the House นะครับที่ทำกราฟิกสวยๆและทำข้อมูลดีๆให้ท่านทุกอาทิตย์เลยก่อนอื่นที่จะเข้าไปวิจารณ์มวยนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่วิจารณ์เนี่ยนะครับเป็นทัศนวิจารณ์เบื้องต้นก่อนต่อยนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับวันนี้ค่านงค่าน้ำอะไรก็มาเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันวันนี้เราจะวิจารณ์กันที่คู่ห้าของรายการเลยนะครับคู่หนึ่งระหว่างฟีดกับไซเยสเนี่ยนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ คู่สองเมียนซ่ากับคาร์ลอสนะครับแล้วก็คู่สามเซเลสกับโนอานะครับเป็นมวยไทยสตอเวทต่างชาติแล้วก็คู่สี่นะครับเป็นมวยไทย catchweight นะครับมวยหญิงร้อยปอนด์อิดโลกับฟูนี่คู่นี้เราจะไม่วิจารณ์กันเราจะไปที่คู่ห้าเลยนะครับหัวเซะหลงนะครับกับโคกิโอซากิก่อนที่จะไปว่ากันถึงคู่มวยของวันนี้นะครับเราก็ฝากนะครับฝากติดตามไว้นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารอะไรต่างๆสี่คำจำให้แม่นนะครับ แอท ที ดี เอ็ม เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ที ดี เอ็ม เก้า นะครับอย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับโดยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่ะทีนี้เราก็ไปที่วิจารณ์มวยศึกวัน แปดสิบหก วันลุมพินี แปดสิบหก หรือวันลุมพินี แปดสิบห้า เลยนะครับไปที่คู่ของเจ้าหัวเซหลงนะครับน้ำหนักเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกส่วนโอโคกิโอซากินะชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะเป็นคิก boxing นะครับคู่นี้เป็นคิก boxing นะครับต่อยกัน ยาวเลยนะครับต่อยกันห้ายกเลยนะครับเป็นมวยคิก boxing ซึ่งจะฟันศอกไม่ได้ ตีเข่าไม่ได้ใช้ลูกดักแทงได้นะครับ เจ้าโคกินะครับโฮเซหลงเนี่ยนะครับจากเซี่ยงไฮ้นะครับ นะครับอยู่ ที่ประเทศจีนยี่สิบแปดปีส่วนโคซิกินี่เขาว่าดีกรีระดับแชมป์คิก boxing ของญี่ปุ่นเลยนะครับแข่งชิป แชมป์คิก boxing ของญี่ปุ่นเลยฟอร์มหลังของเจ้า หัวเสียหลงเนี่ยก็มีแพ้เจ้าลูก้านะครับ ชนะน็อกมาจีดนะก่อนนะชนะน็อกอาร์ซีส่วนโคกิเนี่ยนะครับเพิ่งมาโชว์ครั้งแรกนะครับก็ข่าวว่าเป็นระดับแชมป์ของจากญี่ปุ่นเลยแล้วซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นกีฬาคิก boxing ที่ค่อนข้างเก่งด้วยคู่นี้นะครับผมออกไปที่เจ้าโคกิโอซากินะครับคู่ที่สองของรายการนะครับเป็นการชกของนนทชัย นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดแปด กับคู่ชกนะครับคีดิมิที่ครอปตุนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดปอนด์โอ้โหต่อยหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์มาน้ำหนักขาดสองปอนด์ส่วนเจ้านนทชัยเนี่ยมาน้ำหนักขาด หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์ คู่นี้นะครับถือว่าเป็นคู่เอกของ อินเตอร์เลยนะครับเป็นคู่เอกของอินเตอร์เลยนะไปดูฟอร์มหลังสถิติของนักชกคู่นี้กัน นะครับนนทชัยนะครับจิตเมืองนนท์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับอายุยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรจากชุมพรนะเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยเข่าในเหนียวชื่อเดิมๆก็คือเจ้านนทชัยส กาญจนาหรือสสหลายปาจินนะครับส่วนคู่ชกดิมิทรีนะจากรัสเซียนะซ้อมอยู่ลุสยิม นะมวยไทยแคมป์ ศิษย์สองพี่น้องอ่ะอยู่ในทีมงานศิษย์สองพี่น้องซึ่งอาทิตย์ที่แล้วก็คู่เอกภาคอินเตอร์ไอ้เจ้านี้ก็มาแพ้น็อกไปนะครับส่งผลให้คู่ชกได้ไปวันใหญ่ฟอร์มหลังของเจ้านนทชัยก็มีไปชนะเจ้าอาเมด นะครับ ต่อยแฟร์แท็กไฟท์นะครับมาชนะคะแนนเจ้าอเล็กซิโอมาลาเดซ่านะครับส่วนเจ้าคู่ชก ดิมิทรีคอปตุนนะต่อยไว้วันนั้นก็เคยมาชนะเฟอร์รารี่ไว้เมื่อวันที่สามเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะคู่นี้นะครับผมชอบไปที่เจ้านนทชัยจิตเมืองนนท์ครับเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกแรงแล้วก็รูปร่างสูงยาวใหญ่ด้วยไปที่เจ้านนทชัยนะครับไปที่เจ้านนทชัยเดินทางไปถึงคู่ต่อไปเลยนะครับเป็นการชกกันระหว่าง นักชก ฝ่ายแดงมเหสวนเอกเมืองนนท์นะครับช่างร้อยสิบสี่จุด หกนะครับ ส่วนคู่ชกพันลำสอสมหมายช่างร้อยสิบสี่จุดแปดนะครับเป็นการชกกันในรูปแบบมวยไทยรุ่นสตอเวททีนี้เราไปดูประวัติและสถิติของทั้งคู่กัน เจ้ามเหสวนฝ่ายแดงนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีรุ่นน้องนะครับต่อยไว้สองเดือนกับเก้าวันจากอุบลราชธานีนะซ้อมกับ ทีมงาน พี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใจนะครับ น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าศักดิ์ลังสิตในสวนศักดิ์ลังสิตศิษย์หนุ่มน้อยศิษย์ฟ้ามงคลหรือสิงห์ปาตองนะเป็นมวยเข่าเหนียวเนิบเลยนะครับพอต่อยวันนี้ก็มีหมัดมีเสริมนะเป็นมวยประเภทเข่าในปอดใหญ่ปลายแรง ส่วนคู่ชกนะครับพันลำนะหายไปนานนะกลับมาแพ้บ้างชนะบ้างสามสิบปีละจากขอนแก่นนะซ้อมอยู่เอเวกรุ๊ปน้ำหนักปล่อยๆจะมากกว่าห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับพันลำ ที เอ็น ไดมอนด์โฮม เทพิทักษ์พิทักษ์เมืองแคน นะหรือเจ้าเทพิทักษ์แกงกาลูมวยไทยนะเป็นมวยเข่านะเตะต่อยปั้มตีแต่ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะร่างกายย้อนหลังนี่โดนแล้วก็มีย่นมียบไปดูฟอร์มหลังของเจ้ามเหสวนก็มีชนะน็อกเพชรแฟร์แท็ก วันลุมพินีนะครับแล้วก็แพ้น็อกเจ้า ยอดนำชัย ล่าสุดนี้มาชนะเจ้าเพชรก้องฟ้านาศึกท่อน้ำไทย แล้วก็มาต่อยข้ามศึกไปศึกเพชรยินดีวันนั้นไปแพ้เจ้าขุนศึก เพชรยินดีอะคาเดมี่ส่วนเจ้าพลัมนะเป็นนักชกจากกลุ่มพลังใหม่นะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกมนัสชัยทีเด็ดเก้าเก้าชนะน็อกพร้อมยออนามันแล้วล่าสุดนี้ก็ไปแพ้เพชรนาย่านาย่าปาร์ควิวอ่ะมวยคนนี้ผมชอบไปที่ร่างกายเจ้ามเหสวนนะครับมองว่าร่างกายดีกว่าน่าจะบดเบียดเอาชนะไปได้นะครับเด็กหนุ่มร่างกายดีกว่าแน่นอนนะครับอ่ะคู่ต่อไปชาติพิชิตสจต้อยเมืองแปดริ้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด เจอกับเพชรเหนือเพชร กีฬาสปอร์ตโอ้โหประกบมวยคู่นี้ เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเป็นมวยมาแทนเจ้าราชันเพชรสมนึกนะครับเป็นมวยมาทันการเตรียมตัวเป็นรองแน่นะครับมองคู่นี้ว่านะครับเจ้าชาติพิชิตเนี่ยวันนี้นะร่างกายดีกว่าความเป็นมวยเยอะกว่านะแล้วเป็นมวยยืนด้วยเจ้าเหนือเพชรร่างกายช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีหรอกมองว่าชาติพิชิตวันนี้จะบดเบียดเอาชนะไปได้แต่ต้นๆนี่โดนหงายท้องได้นะครับผมบอกได้เลยนะอันตรายนิดหนึ่งพื้นที่อันตรายแต่ถ้ายืดเยื้อไปเนี่ยมองว่าชาติพิชิตน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับมองว่าชาติพิชิตน่าจะดีกว่าเป็นมวยยืนนะครับคู่ต่อไปใจเพชรติ่งมาวินนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด กับยอดเสกสรรรถสวยจัดเจ็ดนะครับช่างได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด เท่ากัน อ่าหายไปหนึ่งปอนด์นะครับใจเพชร หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด ส่วนเจ้าเสกสรร หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด นะครับหายไปหนึ่งปอนด์ต่อยกันที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะมวยคู่นี้ ฟันธงลงแส้เลย มีก็ต้องเล่นไม่มีก็ต้องหามาเล่นวันนี้ฟันธงเลยใจเพชรจะชนะน็อกเจ้ายอดเสกสรรนะครับคู่ค้ำของรายการกิ่งซางเล็กวอคำชำนาญ นะครับช่างได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ส่วนคู่ชก อีกอบีเกฟช่างได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหก นะชกกันในรุ่นไฟเวทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะเป็นภาษาของทางวันก่อนนะ ไปดูความหลังของเจ้ากิ่งซางเล็กบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกิ่งซางเล็กนะครับก็มาต่อยวันหลายไฟแล้วแต่ยังแจ้งเกิดไม่ได้สักทีหายไปเก้าเดือนกว่ามาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค เป็นนักชกจากบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร นะครับ ฟอร์มหลังก็ ชนะน็อกช่อฟ้านะครับแล้วก็แพ้น็อกเจ้าเหนือธรณีนะครับแล้วก็ล่าสุดมาต่อยไว้แพ้น็อกเจ้าโยอาคิมโอรากี้นะครับ ส่วนคู่ชกนะอีกอร์บิเกฟนี่ครั้งแรกของวันเลยอ่ะวันนี้ผมว่าจัดมาให้เกิดนะครับจัดมาทำงานกันวันนี้ นะครับวันนี้ จัดมาเกิดวันนี้ไปที่กิ่งซางเล็กครับมองว่าดีกว่านะครับมองว่าดีกว่า อ่ะคู่ต่อไปเลยคู่รองเพชรลำพูนหมวดดับลำปางชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับส่วนคู่ชกเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด น้อยกว่าหก ขีดจุดหกนะครับรุ่นแคชเวทหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ความหนักของเพชรลำพูนเนี่ยสะดุดแพ้เจ้า ถิงลมทองนะครับส่วนเจ้า เหนือเพชรนี่วันนั้นมาพลิกชนะเป็นรองก่อนนะ มาพลิกชนะเจ้าอ่าพลิกชนะเจ้าเพชรภูผานะครับก่อนหน้านั้นก็มีชนะเจ้าเพชรภูผาศึกพิทักษ์ธรรมที่ใต้ชนะเจ้าแมมมอสสอสละชีพ ส่วนเพชรลำพูนก่อนหน้านั้นก็ มีชนะน็อกศิลาเงินชนะน็อกแก่นแก้วนะครับรูปร่างส่วนสูงเจ้าศิลาเอ่อเจ้า เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตจะสูงใหญ่กว่าปัจจุบันอายุยี่สิบห้าปีส่วนเพชรลำพูนยี่สิบแปดปีมวยโซนเดียวกันนะลำพูนกับเชียงใหม่นะครับเพชรลำพูนซ้อมเรียนกีฬาลำปางนะครับเหนือเพชรซ้อมที่เด็ดเก้าเก้านะครับฟาร์มเป็นมวย สมองมวย ไอ คิว มวยนะครับอยู่ที่เหนือเพชร เตะซ้ายจิ้มซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงอยู่ที่เพชรลำพูนมวยคู่นี้นะครับผมชอบความเป็นมวยของเหนือเพชรวันนี้มองว่าดีกว่าจะชนะเจ้าเพชรลำพูนไปได้แบบสนุกเลยรูปร่างใหญ่กว่าเห็นเลยนะครับความเป็นมวยดีกว่าประสบการณ์ต่อยมวยไทยห้ายกมากกว่านะครับไปที่เหนือเพชรมาถึงคู่เอกของรายการนะครับเป็นการชกกันระหว่างฝ่ายแดงคมเพชรแฟร์แท็กคมเพชรติดสารวัตรเสือเมื่อวาน ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ส่วนคู่ชกชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก นะเป็นการชกกันในรุ่นมวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ความหลังของคมเพชรนี่สี่ไฟไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าเป็นยอดมวยตั้งแต่เด็กแล้วนะครับซ้อมอยู่แฟร์แท็กนะครับ ยี่สิบสี่ปีนะครับรุ่นน้องชาติพยัคฆ์ยี่สิบหกปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเท่ากันคมเพชรโคราช น้ำเงินชาติพยัคฆ์สตูลกระดูกมวยก็สองร้อยให้หลังทั้งคู่อ่ะนะเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะเตะขวาต่อยขวาฝีมือเข้าในนะครับ ส่วนคู่ชก น้ำหนักปล่อยนะครับคมเพชรก็หกสิบสองชาติสตูลก็หกสิบสองนะครับฟอร์มหลังของคมเพชรไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็มีไป ชนะน็อกดาเรนชนะน็อกก้องชัยไหนนอนเมืองไว้ผมดูไว้ผมว่าก็คุกกี้สุสีนะก็ต้องให้เกียรติกรรมการเก่าแต่ผมดูก้องชัยไม่แพ้แล้วนั้นล่าสุดนี้มาชนะไอมาเอลฮาราบีส่วนชาติพยัคฆ์นี่บอกได้เลยนะ สี่ไฟห้าไฟหลังนี่น็อกมาตลอดแล้วหมัดคอส สายตรงเนี่ยแม่นมากและคมด้วย นะครับเป็นรองตลอดอะนะเสมอพรเสน่ห์น็อกเมาคีนะคอสายปั้งสายตรง น็อกพรเสน่ห์ แล้วล่าสุดเนี่ยเป็นรองเจ้าเพชรลำงามไม่รู้จะเป็นรองยังไงแล้วก็ได้สายตรงนะพลิกกลับมาชนะได้มวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับรักใครชอบใครก็ต้องเลือกเอาโยนหัวโยนก้อยถ้าชอบจังหวะแข้งฝีมือเตะขาเจ็บๆก็ต้องเล่นคมพยัคฆ์แต่ชอบแบบมีนาทีทองหมัดคมแม่นก็ต้องเลือกชาติพยัคฆ์นะคู่นี้ผมออกไปที่มวยรองนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะชนะเจ้าคมเพชรได้ด้วยเพราะหมัดสายตรงนี่แม่นมากนะครับเจ้าคมเพชรโดนไม่ค่อยได้วันนี้มองว่าชาติพยัคฆ์จะพลิกชนะเจ้าคมเพชรไปได้สนุกตื่นเต้นเลยอ่านะครับและนี่คือบทสรุปมวยรักมวยชอบศึก วัน แปดสิบหก ประจำวันศุกร์นี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อยากจะเรียนแจ้งให้ทราบว่านะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันคือทัศนวิจารณ์เบื้องต้นก่อนต่อยมวยมีแพ้มีชนะได้เล่นมวยอยู่ตัวถูกก็ต้องรู้จักเอาตัวบังทุนออกตัวบังทุนนะครับแล้วก็คู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามแต่สถานการณ์นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้ครับ แอท ที ดี เอ็ม เก้า นะครับที่คำจำให้แม่น ที ดี เอ็ม เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับพร้อมรับข้อมูลสรุปผลการแข่งขันแล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวของวงการมวยตั้งแต่สามยกห้ายกหรือวงการมวยสากลอ่ะวันนี้จากลาไปก่อนครับเซียนวันขอ สวีดัสสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันวันเสาร์ครับ